สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย หลังเลขออกมาแล้ว เป็นไดแน่เนาะ เอฟซี มีโชคมีหมานกันบ่เนาะ งวดบ่หนึ่งมันกะ หรือว่ามันคาบเกี่ยวออกพรรษา มันกะหลุดๆ ไปเนาะ ฝันกะตีบ่เป็นเนาะ จั่งงูขึ้นรถจั่งซี้ เฮากะนำแต่ 11 เนาะ แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้
เอา 29 กับ 26 นี่อาจารย์
ก็ยังว่าคัน แต่ว่าปู่ลาวเอาไปสลับไว้สุทิศทั่วแดนนะ เอาสิ เดี๋ยวเข้าหลักเป็นทางการก่อน สวัสดีเอฟซีก่อน สวัสดีเอฟซี สวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีค่ะ
ออกพรรษาแล้ว บางคนก็สิได้เฮ็ดกฐินแล้วเนาะ
ค่ะ
บางคนก็ยังบ่ทันเฮ็ด เพิ่นแล้วแต่มื้อของหมู่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด แต่ของเซียนขานี่สิเป็นวันที่ 15 เดือนพฤศจิกา เดือนนี่แหละก่อนเลขออกอยู่ แต่ว่าของผมนี่ ผมสิเฮ็ดกฐินวันที่ 15 พฤศจิกาเด้อ แต่ว่าก่อนเลขออกอยู่ดอก สิใส่เลขออกอยู่ดอก มื้อนี้ก็สิมาให้โชคบอกบุญนำ เพราะว่างวดที่แล้วมันก็คาบเกี่ยวกับออกพรรษาเนาะพี่โจเนาะ
จ้า
มันเป็นจั่งใด มันหนีบ่ไกลเลขปู่ดอก มันเพียงแต่ว่ามันสลับอยู่ บัดนี้ผมก็ได้ออกพรรษาเต็มโต บ่งหนึ่งหั่นเลขมันก็หลุดไป ก็ถือว่าหลุดเลย คันผู้ใดเล่นหน้าก็สิมีเปอร์เซ็นต์ถืกอยู่ คันผู้ใดเล่นหลังก็สิหลุดไป ก็มันก็เป็นธรรมดา มันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่างวดนี้คือว่าออกพรรษามาได้ 4-5 มื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
มันก็เต็มโตแล้ว บัดนี้เต็มโตแล้ว คิดว่าปู่ก็สิให้เฮาเต็มโตคือกัน งวดนี้ก็ฝันแปลก ก่อนสิเว้าความฝันให้ฟัง เลข สิบอกว่าเลขปู่งวดนี้ ผู้ใดได้ยินแล้วก็สิคิดว่าสิมักทุกคนอยู่ดอก เพราะว่ามันบ่หลายโต ทุกครั้งที่ปู่ให้ก็มีบนสอง ล่างสอง บางครั้งลาวก็ให้บนหนึ่ง ล่างหนึ่งจั่งซี้ แต่ว่างวดผ่านมาลาวให้หกโต ก็ถือว่าให้แฟน แต่ว่าเลขผมเนี่ย มันก็หลุดไป แต่ว่าก็บอกอยู่ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด ก็ลองพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าช่วงมันยังคาบเกี่ยวออกพรรษาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้นี่ เซียนขาก็สิมาเว้าเรื่องความฝันให้ฟัง ก็บ่ถือว่าความฝัน ก็ถือว่าเลขปู่มาบอกนี่ล่ะ หรือว่าลาวสิให้เฮางวดนี้ก็ได้ มันก็บ่แน่ เพราะว่า 3 เดือนมานี่ ผมก็ได้ปฏิบัติให้ลาว บ่งวันที่ 16 บ่งหนึ่งมันก็ยังคาบเกี่ยวอยู่ แต่ว่าบัดนี้ 1 พฤศจิกานี่ ถือว่าเต็มตัวแล้ว ก็ฝันดีแล้ว ฝัน 3-4 มื้อแล้วล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 21 เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีก็เลยมาบอกกล่าวกัน เพราะว่าก็เป็นห่วงอยู่ คันบ่มั่นใจก็สิบ่บอกนะ เลขต่อไปนี่ อาจารย์ที่เพิ่นเสียเงินเสียทอง แต่ว่างวดนี้ก็มีความมั่นใจสูงงวดนี้ เพราะว่ามันเลขบ่หลายตัวพร้อม ผู้ซื้อก็สิซื้อง่าย ผู้ฟังอยู่นี่ก็สิถืกใจ คิดว่าส่ำนั้นล่ะพี่โจ แม่นบ่ล่ะ
จ้า
แต่ว่าสำหรับเรื่องบุญเรื่องทานนี่ อาจารย์ก็สิบอกไปนำว่า วันที่ 15 พฤศจิกานี่ อาจารย์เซียนขานี่ได้เฮ็ดองค์กฐินขึ้น ก็คือกฐินร่วม ไปร่วม จะไปทอดที่วัดป่านิมิตร แต่ว่าเรื่องอยู่วัด ไปทอดอยู่วัดประสิทธิ์ธรรมสาร แต่ว่าวัดป่านิมิตรนี่ ที่ว่าเซียนขาจะไปสร้างปู่พญานาคนี่ ก็คือรอช่างเขามาอยู่ ช่างเขาบ่ทันได้มาจากเมืองเลยที่คุยกันไว้นะ เขาก็ว่าหลังออกพรรษา แต่ว่าคันหลังออกพรรษาแล้วคันมาแล้วก็สิจั่งค่อยสิเข้าไปวัดป่านิมิตร สิไปคุยกับพระอาจารย์เบิ่ง คือว่าช่วงนี้ก็ลั่นวาจาไปแล้ว สิได้ไปเฮ็ดไปสร้างอยู่สองวัด หนึ่งคือวัดประสิทธิ์ สองคือวัดป่าธรรมนิมิตรนี่แหละ ก็เลยคิดหวังตัวเลขตัวเบอร์นี่ ให้เอฟซีถืกได้ซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานผู้ละบาท 2 บาทเนาะ อันนี้บ่ได้เรียกร้องเด้ เพียงแต่ว่าบอกบุญว่า คันผู้ใดอยากออกบุญซอย 5 บาท 10 บาท ก็ถือว่าจะเป็นบุญของท่าน คันออกแล้วเป็นทุกข์ก็อย่าออกหลายเด้อ บ่ให้เกินบาท 2 บาท ให้มีโชคใส่วันที่ 1 นี่แหละ เพราะว่ากฐินนี่สิเป็นวันที่ 15 เอา นี่คือบอกบุญ สำหรับความฝันตัวนี้ก็ เฮาก็เว้ากันมาพอประมาณแล้วเนาะพี่โจเนาะ
เพิ่งได้ 4 นาทีเองนี่อาจารย์
ก็นั่นแหละ ก็สิเว้าความฝันให้ฟังก่อนว่า
จ้ะ
งวดนี้ปู่สีเงินมาให้แบบบ่ได้คิดหยังหลายเลย สามคืนแล้วก็มาบอกแต่ตัวเดียว ตัวเดียวเลย ตัวเดียวโคโลเลยงวดนี้ บ่หลายหาง ก็เอฟซีก็คงสิมักอยู่ดอก แม่นตัวเลขหลาย บางครั้งมันก็บ่ถืก บางครั้งลาวให้ตัวเดียวจั่งซี้ มันก็ได้แข็งๆ จั่งซี้นะ ความหมายนะ จั่งงวดบางหนึ่งนี่ ลาวไปให้แฟนก็ 294168 นี่ ก็รู้อยู่ว่าเลขปู่นี่มันสิเป็น 6 คันผู้ใดกลับหัวกลับหางลงอาจสิถืก คันเล่นตัวหน้านี่ แต่ว่าผมก็บ่อยากเว้าถึงดอก มันผ่านไปแล้ว แต่ว่างวดนี้ ลองเอาเลขปู่เนี่ย ไปซื้อเบิ่ง ห่าเทื่อเฮามีอานิสงส์ เพราะว่ามันออกพรรษาเต็มตัวแล้ว ผมก็ว่ามันผมฝันสามคืนแล้วล่ะ ผมจั่งค่อยมาเว้าให้ฟัง ผมก็ได้แต่เลาะๆ ต่องวดพุ้นล่ะ แฮ่งก็รอเบิ่งว่าสามคืนนี่สิเป็นจั่งใด ก็ฝันอันเดียวคือเก่า ก็เลยมั่นใจว่าลาวให้แล้วล่ะ เอาสิเว้าเรื่องตัวเลขให้ฟัง ก็พี่โจตั้งค่อยจดให้เอฟซีฟังเนาะ
จ้ะ
ก็พอคุยกันไปจั่งซี้แหละ ตัวเลขที่ปู่ให้นี่ ลาวก็บอกอยู่เด้ว่า เอา งวดนี้ลองเอาไปเบิ่งดู มันสิหนีได้อีกบ่ เลข ลาวว่าจั่งซี้ แสดงว่าคันมันหนีได้ เฮ้ย มันเป็นจั่งใด เลขมันล็อกหรือจั่งใด ผีสางนางไม้ให้มาก็บ่ถืกเด้ คันเลขล็อก แม่นบ่ซั่นพี่โจ
โอ้ <laughs> อาจารย์ เทวดาเพิ่นให้ คันเพิ่น มันก็แพ้ล็อกคือว่าเนาะ
ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ไปว่าเพิ่นดอก ก็เพียงแต่ว่าถ้าเลขมันล็อกนี่ ผีสางนางไม้ให้มาตัวใดมันก็บ่ถืก แต่ขนาดเลขคำนวณหลายๆ ตัวมันก็ยังหลุด น้อยนักน้อยหนา บ่ได้ว่าให้เขาเจ้าว่าคำนวณหลุดนี่ คือว่าน้อยนักน้อยหนานี่ เลขนี่ ถ้าเพิ่นล็อกเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืก ถ้าบ่ล็อกผีสางนางไม้ให้มาตัวใดมันก็ต้องเข้า นี่ความหมายของผมคือว่า บ่างหนึ่งมันก็สุดวิสัยจริงๆ แหละ 00 นี่ แม่นให้ไปซื้อก็บ่มีคนซื้อดอก แม่นบ่พี่โจ
เอ้า อาจารย์ก็ยังนั่นไปแอบซื้ออยู่นี่
โอ้ เจ้าอย่าไปบอกซั่น ผมก็ซื้อกันไว้ซื้อ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์เว้ากับโจอยู่ว่าอาจารย์ฝันว่าได้กินไข่หลายเนาะค่ะ หลังจากมื้อนั้นปู่จูงงูจูงช้างมาให้แล้ว บัดนี้หลังจากนั้นอีกประมาณ 2-3 มื้อก่อนเลขออกนี่ล่ะ อาจารย์ก็ฝันว่า แม่นอีหลีบ่ปู่ ว่าซั่น เลขนี่แม่นบ่นะ
ครับ
อาจารย์ก็เลยฝันว่าได้กินไข่เป็ดเต็มถาดแหม
แม่น อันนี้ผมก็ได้เว้าความฝันให้เอฟซีคนหนึ่งฟังอยู่ แล้วก็ให้พ่อพี่โจฟัง แต่ผมก็เลยคิดว่าเลขมันบ่น่าจะต่ำปานนั้น ผมก็ยอมรับผมอยู่ดอกว่างวดที่แล้วผมก็ได้ซื้อถิ่มไว้อยู่ 00 ผมก็ได้อยู่ แต่ว่าผมบ่ได้บอกเอฟซี ผมก็บอกแต่ 11 ไป คันผมบอก 00 ผมก็ย้าน เพราะว่าผมนี่คือสิให้เลขจังซี่ ผมก็เลยบ่ให้ ผมก็เลยให้แต่เลขป้ายทะเบียน ที่จริงเลขมันอยู่ในป้ายทะเบียนนะ ผมบอกเน้นที่ป้ายทะเบียนนะ เพราะว่างูมันขึ้นรถ งวดที่แล้วผมก็ฝันเกี่ยวแต่กับงู เดี๋ยวก็ปู่ก็จูงงูมาให้ เดี๋ยวก็งูมาขึ้นรถ เดี๋ยวก็งูมาขวางรถ ผมก็เลยเน้นไปที่ป้ายทะเบียน แต่ป้ายทะเบียนมันเป็น 8311 11 มันเราเห็นอยู่แล้ว แต่ว่า 00 เรายังไม่เห็น ผมก็เลยไปซื้อไว้ซื้อดอก อันนี้ก็บ่อยากบอกให้เอฟซีเสียใจเด้อ เพียงแต่ว่ามันอาจสิเป็นบุญอานิสงส์ผมก็ได้ ผมก็เลยถืกไปนิดๆ หน่อยๆ แต่ว่าคันผมให้ 00 ไปเลยนี่ ผมก็ย้านบ่มีคนซื้อ ผมก็เลยให้ป้ายทะเบียนไป แต่ว่างวดนี้นี่ ผมว่าผมออกพรรษาเต็มตัวแล้ว ผมก็ได้เลขมาแล้ว แต่ว่าที่ผมเฮ็ดจองบุญกฐินเพิ่นไว้วันที่ 15 อีก 2 วัน ถ้าผู้ใดบ่มักเลขปู่ตัวนี้ ผมจะให้เลขกฐินมา เพราะว่าเพิ่นให้เลขกฐินมา ปีละหนึ่งครั้ง สามหาง รอดู รอฟังเด้อเอฟซีว่าเพิ่นให้มาสามหางนี่ บนสามล่างสาม สิเข้าของเพิ่นบ่ แต่มันเข้าทุกปีเนาะพี่โจ คลิปเลขกฐินนี่ผมสิปล่อยอีก 2 มื้อเนาะพี่โจเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เอาเลขปู่ไปก่อน เอาเตรียมจดเลย เลขปู่นี่บ่หลาย ตัวเดียวโคโลเลย พอใจบ่เอฟซี งวดนี้ผมให้ตัวเดียวโคโลเลย
โอ้ย
ไม่มี
<laughs> บ่มักก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะอาจารย์ ตัวเดียวหนึ่งแหม
ล่างนี่ปู่บ่ทันให้ แต่ลาวให้ แต่ว่าเลขอิหยังก็บ่รู้ ให้สามตัวโคโลตัวเดียวเลย เลขที่ลาวให้นี่ มันติด 6 เด้อพี่น้อง ติด 6 เอฟซี ติด 6 ใครรู้ว่าเลขปู่สีเงินติด 6 นี่ พิจารณาเอา ผมบ่บอกดอกว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใด เลขที่ลาวให้ไว้ก็คือ 608 ตัวเดียว
โอ้ งามเลยนะ
เลขปู่ให้ไว้งวดนี้คือ 608 กะเลขปู่สีเงินถ้าติด 6 แล้วกะพิจารณาเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใด ท่านจะตัดเล่นสองตัวแบบใด โยงจากหน้ามาหลังจากกลางไปนี่ มันหน่อยตัวมากครับ ตั้งแต่ผมจำพรรษามานี่ 3 เดือน เพิ่งมาพ้องวดนี้แหละ ลาวให้ตัวเดียวโคโลเลย ตั้งแต่ที่ผ่านๆ มาเนี่ย ลาวอาจสิลองภูมิก็ได้ว่าลาวให้ เพราะว่าคนเฮามันรวยบ่พร้อมกันเนาะ ลาวให้บน 2 ล่าง 2 จั่งซี้ ลาวก็เคยให้จั่งซี้ ลาวก็ให้หกตัวจั่งซี้ แต่ว่างวดนี้ลาวมาแปลก ลาวให้ตัวเดียวโคโลเลย สามคืนซ้อนก็มาบอกแต่ตัวเดียว ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟซี ทุกครั้งที่ผมให้ตัวเลขไปเนี่ย ผมก็บอกอยู่เด้ว่า การลงทุนมันมีความเสี่ยง ก็อย่าไปซื้อหลาย คันหาเทื่อมันบ่ออก มันเป็นทุกข์ อันซื้อพอประมาณ พอได้พอฟัง แม่นบ่ล่ะพี่โจ
จ้า
คันมีบุญนี่ เฮาอาจจะถูกก็ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงเฮาพร้อม เพราะว่าทุกคนเหมือนประเทศไทยนี่ มันบ่รวยพร้อมกันครับ การเสี่ยงดวงนี่ มันก็มีความเสี่ยง แต่ว่าสำหรับตัวเลข งวดนี้ผมก็บอกได้คำเดียวว่า ปู่มาให้ตัวนี้แหละครับ 608 ตัวเดียว บ่มีหลายตัวเลย แต่ว่าเลขล่าง เลขสองตัวนี่ ลาวบ่ทันมาให้ คันลาวมาผมก็สิมาบอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าอีก 2 มื้อนี่ ผมสิเอาเลขกฐินมาฝาก ผมสิไปเอาเลขกฐินมาฝาก รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อ เอาพี่โจบอกเพิ่นเลยตัวเลข
ค่ะ ตัวเลข 608 เม็ดเดียวค่ะ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง มักบ่ค่ะ โอ้ย ตัวเดียวบ่มักก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ บ่ได้หลายหางเลย งวดนี้ ให้ใส่กฐิน หรือให้ทำบุญของเลขปู่นี่ เดี๋ยวละ 608 คันบ่มัก เดี๋ยวอาจารย์สิหาเลขกฐินให้เนาะ อีก 2 วันเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าเลขธูปผมก็ได้จุดก่อนหน้านี้ไปแล้วเด้อ เอฟซี เลขธูปก็ได้จุดก่อนหน้านี้ไป คือว่าวันออกพรรษานั่นแหละ ผมไหว้ปู่แล้วผมก็จุดธูป เลขธูปมันจะได้อยู่ 8 9 นี่แหละ แต่ผมก็บ่อยากให้เว้าหลาย แต่ว่าพี่โจก็ลงให้เพิ่นเบิ่ง
นี่เด้
มักเลขธูป
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งพร้อมอยู่ค่ะอาจารย์ โชว์พร้อมกันเลย นี่ เลขธูปก็คือ 898 เนาะ แต่ว่าตอนนี้ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ เอ้า สายอาจารย์คือเงียบ สายหลุดบ่ เอ้า สายคือหลุด สายหลุด โทษทีเด้อค่ะ ขออภัยค่ะ
เอ้า คือหลุดไปซั่น
จากอาจารย์ <laughs> อยู่ดีๆ ก็เงียบ บ่เป็นหยังก็โทรใหม่แล้ว
มันเอาก็แบบเอาต่อกันเนาะ
เลขค่ะ เลขธูปก็คือ 898 นี่ค่ะ จุดตั้งแต่วันพระวันที่ 17 เลยเนาะค่ะ นี่
แม่นๆ ครับ คือมื้อออกพรรษานี่ผมไหว้ปู่สีเงิน ผมก็เลยจุดให้ คันผู้ใดมักเลขธูปก็จัดไป คันผู้ใดบ่มักเลขธูปกับเลขปู่ ก็รอเลขกฐินอีก 2 วัน ผมจะเอาเลขกฐินมาฝากเด้อ เพราะว่าผมก็ได้ตั้งองค์กฐินขึ้นกองหนึ่ง จะไปทอดที่วัดประสิทธิ์ธรรมสารวันที่ 15 พฤศจิกาเด้อ เอฟซี ผมก็บอกบุญมา ณ ตรงนี้ด้วย สำหรับตัวเลขก็ของปู่ก็มีประมาณนี้เด้อพี่โจ
จ้ะ
ตัวเดียวโคตร
ตัวเดียวเนาะค่ะ โอ้ย มักคักเด้ออาจารย์เด้อ ชุดเดียวนี่ล่ะ อย่าลืมเด้อ ที่ 6 อย่าลืมเอาเป็น 9 นำแน่เนาะ เอา แอดขออนุญาตบอกเด้ออาจารย์ 6 อย่าลืมเป็น 9 ค่ะ
ก็พิจารณาเอาเด้อ ตัวเดียวกัน คันให้สองตัวสามตัวก็สิว่าหลาย เอานี่ล่ะ เอาตัวเดียวโคโลนี่ไปตีกาเล่นเบิ่ง ตัดเล่นเบิ่ง ผู้ใดมัก 06 08 68 อิหยัง ก็กลับหัวกลับหางเล่นเอาเด้อ มันอยู่ในเนี่ย
ค่ะ
เลข คันเราให้จังซี่แล้วผมก็ว่าเปอร์เซ็นต์ก็สิมีสูงแน่
เนาะ
เอา คลิปนี้ก็พอประมาณเนาะ ก็สิได้ขอบคุณเอฟซี ก็ยังขอบคุณเอฟซีเก่าเด้ เพราะว่าก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันคือเก่า เลขมันมีเข้ามีหลุด แต่ว่าหลังออกพรรษานี่คืองวดนี้อาจสิเป็นงวดแรกเต็มโตของเซียนขาเลยก็ได้ ก็ฝากขอบบุญขอบคุณเอฟซีผู้ที่ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี งวดนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็เอาเลขปู่สีเงินนี่ล่ะ ให้ตัวเดียวโคโลเลย ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังในเลขปู่สีเงินที่ให้เซียนขามาบอกบุญงวดนี้ ก็ให้ทุกท่านสมปรารถนาวันที่ 1 พฤศจิกายนนี่ เอาเอฟซี ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคันยังบ่มักเลขตัวนี้ อีก 2 วันเจอกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอา
ครับ ค่ะอาจารย์ สวัสดี ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ แนวทางฝากเอฟซีแฟนช่องของโจพารวย ขอบคุณหลายๆ ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
<laughs> เอาเอฟซี ผู้ใดบ่มักเลขตัวเดียว สามตัว สามตัวหางเดียวก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะ ปู่ให้มาเม็ดเดียวตอนนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสองตัวเพิ่นบ่ทันได้ให้มา หรือว่าเพิ่นอาจจะไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพื่อความมั่นใจเนาะค่ะ มั่นใจก่อนมันจั่งให้ท้ายๆ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สองตัวนี้ค่ะ เพิ่นเห็นชัดเจนแบบใดก็จั่งว่ากันเนาะ ส่วนวันที่ 15 เนาะค่ะ กฐินก็ 15 พฤศจิกาแม่นบ่ 15 พฤศจิกาก็สิเป็นวันกฐินเนาะค่ะ ที่อาจารย์รับไว้วัดประสิทธิ์ธรรมสารเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้ออกทั้งอันที่ไปขอปู่มื้อนั้น ออกทั้งอายุเพิ่น แล้วก็อิหยังอะ สี่โตเลยแหม เพื่อนบ้านลาวมื้อนั้น เต็มๆ เลยมื้อนั้นเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็ออกพรรษาแล้ว ก็แนวทางตัวเลขของอาจารย์นี่ โอ้ย ตัวเดียวแคนๆ เลย มักอยู่ อย่าลืมเท่านั้นล่ะว่า 6 เป็น 9 แล้วก็ 9 เป็น 6 เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คันตัวเดียวไผมักสิเอาไปเพิ่มแต้มหรือลดแต้ม คือจั่งวังหันเนาะ วังหันมีการเพิ่มแต้ม 16 เป็น 26 จั่งซี้ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ เอาไปแต้มเดียว โอ้ย เม็ดเดียวเท่านี้ เอาไปเพิ่มไปลดมันก็บ่หลายตัวดอก คันสิว่าแล้วก็ได้ ก็อยากให้เอฟซีได้โชคได้ลาภได้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ เสียงจริงจากอาจารย์เซียนขาก็ยังคิดฮอดคิดถึงเอฟซี เอฟซีก็ยังเว้าอยู่ว่า โอ้ย ตามมันอาจารย์เซียนขาแหน่เด้อ แอดว่าซั่น ก็มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ อาจารย์ก็เว้าให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับผู้ที่รอคอยเลขปู่สีเงินเนาะค่ะ อาจารย์เซียนขาก็ล่า คลิปนี้แอดก็ดีใจเนาะ ดีใจมากๆ ที่อาจารย์เพิ่นได้มาบอกตัวเลขด้วยตัวเองแม่ค่ะ หลังออกพรรษาดีใจหลาย ดีใจคักๆ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่อง โจพารวยนั่นแหละเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่ 1 เด้อ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดนี้ ให้ถึงรางวัลที่ 1 เฮงๆ ปังๆ รวยๆ มันๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ